ค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆไปกินกันแล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ เป็นท่าง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆเลย เน้นเป็นคอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันค่ะ ตามไปดูเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเพื่อนมาเล่นเป็นเพื่อนกัน พี่ป่านนั่นเองค่ะ พี่ป่าน
สวัสดีค่ะ
พี่ป่านมีเพจอะไรเอ่ย
ป่าวดีขาเรียวค่ะ
ป่านวดีขาเรียวนะคะ ใครอยากขาเรียวแบบพี่ป่านนะคะ ไป follow พี่ป่านได้เลยค่ะ
แต่ถ้าใครอยากมีหน้าท้องสวยๆนะคะ ตามมาทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการแพลงง่ายๆก่อนค่ะทำเลยเนาะ
โอเค
ท่านี้นะคะแนทกับพี่ป่านจะทำเพียง 30 วินาทีเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ สามารถเพิ่มเวลาเป็น 1 นาทีก็ได้ค่ะ
ได้ไหมคะพี่ป่าน <laughs> เมื่อยนะคะ เมื่อยค่ะเราก็เมื่อยเหมือนกัน กว่าจะหุ่นดีมันก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ
ท่าที่2นะคะ ท่านี้มีชื่อว่าครันค่ะ ท่านี้นะคะแนทกับพี่ป่านนะคะ ก็จะทำ10 ครั้งค่ะ หรือถ้าใครรู้สึกว่า 10 ครั้งนะคะ ยังไม่ค่อยเหนื่อยก็สามารถทำเพิ่มเป็น 12 หรือ 15 ครั้งต่อ 1 เซตก็ได้ค่ะ
ท่าที่ 3 นะคะ เราจะมาบริหารหน้าท้องล่างกันค่ะ
ท่านี้นะคะเราจะเตะสลับขานะคะไปมาโดยที่นับ 1 ถึง 20 ไปเรื่อยๆค่ะมาต่อกันที่ท่าที่ 4 นะคะ สไปเดอร์แมน ท่านี้นัดกับพี่ป่านทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะต่อมาท่าที่ 5 ค่ะ ท่านี้มีชื่อว่า reverse crunch นะคะ ท่านี้เป็นท่าพื้นฐานในการบริหารหน้าท้องด้านล่างค่ะ ท่านี้นะคะ เพื่อนๆจะเอามือวางไว้ที่ข้างลำตัวเหมือนพี่ป่าน หรือจะเอามือวางไว้ที่ใต้สะโพกแบบแนทก็ได้เช่นกันค่ะท่าสุดท้ายท่าที่ 6 นะคะ เราเรียกว่าท่า bicycle crunch ค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ทุกส่วนเลยค่ะ แนทกับพี่ป่านนะคะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเหนื่อยไหมคะ ลองเอาท่าที่แนทออกกำลังกายแบบนี้นะคะ กลับไปทำดูทำสักวันละ4เซตก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามีทริคง่ายๆนะคะ จากของแนทเองแล้วก็จากพี่ป่านมาแชร์กันค่ะ เคยมีคนถามเจบ้าว่าแบบเฮ้ยทำยังไงทำไมหุ่นดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ตอบเขาว่าอะไร
อยากให้เห็นตอนกินมากเอาจริงเราแค่รู้สึกว่าตัวเราอะเป็นยังไงเราต้องรู้ตัวเองก่อน
อ่า อืม
อย่างส้มอะคือเป็นคนที่ชอบกินแป้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ตัวแบบอ้วนๆอะ
อืม อืม
หรือตัวบวมๆอะก็เพราะว่ากินแป้งเยอะ
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าส้มอยากจะลีนช่วงไหนส้มก็จะกินแป้งน้อยแค่นั้นเอง แต่ถามว่าอดอาหารไหมไม่อดเลยอย่างมาเที่ยวเนี้ยก็คือกินเต็มที่แต่ว่าช่วงเวลาที่แบบว่าเราไม่ได้เที่ยวอะไรเงี้ยเราก็กินปกติก็ดูแลเรื่องแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ยค่ะพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม อืม อืม
เนาะก็ยังเป็นแบบคีย์หลักๆ3อย่างก็คือกิน่ดีออกกำลังกายบ้าง
ใช อืม
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อืมใช่แล้ว
พี่ป่านแล้วของพี่ป่านนะคะ
ก็จะคล้ายๆกับเจส้มนะเออก็อารมณ์เหมือนแบบก็ปกติแล้วก็จะไม่ได้กินคลีนจ๋าขนาดนั้นแต่ก็แค่เลือกกินยังกินเค้กยังกินเป๊ปซี่ยังกินขนมทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าแค่พยายาม
อืม
balance ให้มันอยู่กับความพอดีเนี่ยแล้วก็เหมือนแคลอรี่ในแต่ละวันก็ประมาณนั้น
ใช่คือแบบเราสามคนไม่มีใครกินคลีนเลยคือแบบพาแบบตาม
ใช่
IG เนอะทุกคนจะแบบ cafe hopping มากอยู่แต่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ถูกต้อง
แต่คือก็ไม่อ้วน
อืม
เออเพราะว่าเราดูแลตัวเอง
ก็คือ balance ให้ดีใช่ใช่
ใช่ ได้ไว้วันหลังเราจะมาแชร์คลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Please.BKK ด้วยค่ะ